สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ พอเตรียมไฟล์นะครับ เอาไว้ในคอมพิวเตอร์เรานะครับ หรือใน VPS ของเราให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ นี่ข้างล่างนี้เนาะนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น MT4 นะครับ หรือ MT5 นะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนนะครับ ไปดูกันทีละตัวเลยแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้เป็น MT5 นะครับ MT5 ผมล็อกอินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนะครับทำยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นพอเราเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราเข้าไปตรงนี้ฮะที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Data Folder ตรงนี้นะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีแท็บขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้นะครับเราก็ไปเปิดนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับในโฟลเดอร์เมื่อกี้นี้ อันนี้เรา MT5 เนาะนะครับ อันนี้เนาะ MT5 นะครับ เราก็เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตคืออะไรนะครับ ถ้าเวลาเราจะ เอาไฟล์นะครับมาใส่ ใน MT5 นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปนี้ก่อนเลยนะครับ จำไว้ดีนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ใน MT5 ฝั่งขวาเนี่ยคือเป็น EA ของเราที่เราดาวน์โหลดมา หรือเราจะซื้อมา หรือเราจะเอามาจากผู้ให้บริการก็แล้วแต่นะครับ นี่มาทางซ้ายนะ ซ้ายก่อนนะครับ เลือกหาคำว่า MQL5 ดับเบิลคลิกเข้าไป พอหา MQL5 เสร็จปุ๊บเข้ามามันจะมีหลายเมนูเลยนะครับ เราเข้าไปที่นี่ก่อนนะฮะ Expert และตามด้วย Advisor ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาถึงเมนู Advisor ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับทุกตัวที่มันเป็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ EA นะครับมาตรฐานนะครับที่มันอยู่กับ MT5 อยู่แล้วนะครับ เราก็มาที่โฟลเดอร์เรานะครับ นี่เราก็มาดูครับตัวนี้สังเกตนะครับ MT5 มันจะมีโลโก้หน้าตาแบบนี้อยู่นะครับ เราก็หานะครับ MT5 ที่เป็นโลโก้แบบนี้แหละนะครับ ถ้ามี 2 ตัวลองสังเกตนะครับ บางผู้ให้บริการใช้คำว่า lock กับ backtest เนาะแน่นอนเราจะใส่ไปทั้ง 2 ตัวได้ไหมได้ครับ Copy ไปเลยนะครับ อุ้ย นะครับ ทำไมนะ กด Copy เลย คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็มาตรงนี้คลิกขวา แล้วก็ Paste วาง เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูครับว่า ในโฟลเดอร์ MT5 ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี library ด้วยนะครับ บางเจ้านะครับก็คือมีแค่ตัว EA นะครับ ก็จบแล้วนะครับ แต่บางเจ้านะครับ มี library ด้วย มีโฟลเดอร์อื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าเขาจะมีโฟลเดอร์อะไรก็ตามนะครับ โฟลเดอร์เหล่านี้นะครับ ลองสังเกตนะ อย่างเช่น library นี่นะครับ พอเรามาฝั่งซ้ายเนาะนะครับ ทันไหมทันอยู่เนาะ พอผมกด back กด back ไปนะครับ มาที่หน้า MQL5 ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นคือจะมีโฟลเดอร์เต็มเลย Expert File Image Include นะครับ Indicator Library นู่นนั่นโน่นเห็นไหม มี library ตรงกันเห็นไหม library ตรงกันเห็นไหมครับ ฉะนั้นวิธีการของอันนี้นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือกด double click เข้าไปใน library นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน สังเกตว่าฝั่งซ้ายไม่มีอะไรเลย ฝั่งขวาที่เราดาวน์โหลดมามี 3 ไฟล์นะครับ วิธีการก็คือคลุมเลยนะครับ คลิกขวา 1 ทีนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วมาฝั่งซ้าย แล้วก็คลิกขวา 1 ที แล้วก็เพจวาง เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือวิธีการเอา EA นะครับ ที่เราได้ไฟล์มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ลงใน MT5 ของเรานะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ เรากดกากบาทได้เลยนะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เราต้องไปตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Tool นะครับ แล้วก็ Option นะครับมันจะขึ้นเด้งตรงนี้ขึ้นมานะครับ Option ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราเข้าไปที่ Trade นะครับ แล้วก็เลือก One Click Trading นี่จะขึ้น Pop up อะไรขึ้นมาก็กด I accept ตรงนี้นะครับ กดโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้ครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือ Expert Advisor ตรงนี้ฮะ เราก็กดเลยครับ allow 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 ให้เรียบร้อยทั้ง 3 จุดนะครับ แล้วก็กดโอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ และหลังจากนั้นเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากสังเกตว่า EA เราเข้ามาเรียบร้อยหรือยัง กดตรงนี้เนาะ นี่นี่ ฝั่งซ้ายนี่นะ มันจะมีเมนูคำว่า Expert Advisor นะครับ บวก1ทีแล้วก็บวกคำว่า Advisor 1ทีสังเกตว่าเมื่อกี้ที่เราลงไป เอ้ย มันยังไม่มานี่นานะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ คลิกขวา1ทีตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ refresh เรียบร้อยมาแล้วครับ ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะครับ ทีนี้วิธีการอีกอันนึงนะครับ ที่หลายคนก็ตั้งคำถามชอบถามผมบ่อยๆเลย ก็คือเราจะเพิ่มคู่เงินนะครับ ในตรง symbol นี้ยังไงนะครับ ใน MT5 ง่ายๆนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่แล้ว click to add นะครับ คลิก1ทีนะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลย เช่น เราเทรดคู่ไร XAU USD สมมติแบบนี้เห็นไหมก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ enter ได้เลย เวลาเราใช้งานจริงก็ไม่มีอะไรครับ แค่ลากมาตรงนี้ เห็นไหมแค่นั้นเองครับ ขยายเต็มหน้าจอได้นะครับ สมมติถ้าเกิดใครที่เปิดกราฟหลาย ๆ อันนะครับ เช่น 2 กราฟเป็นต้นยกตัวอย่างให้ผมทำให้เห็นภาพนะ เราก็โยนลงมาอย่างนี้เลย ก็จะมี 2 อันใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าใช้อย่างนี้ได้ไหม ลากซ้ายลากขวาจัดหน้าอะไรอย่างนี้นะ ก็ทำได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมว่ามันเสียเวลานะครับ ลองดูปุ่มนี้ นี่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 ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ กดหนึ่งทีปึ้ง เสร็จแล้วครับ มันก็จะจัดหน้าให้เรานะครับ ซ้ายขวาให้เราเสร็จเลย หรือถ้าเกิดว่าเราใช้แค่อันเดียวก็ปิดไปสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กดใหม่อีกรอบหนึ่งปุ๊บ เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ EA ใช่ไหมครับ เราก็เลือก EA ก่อนใช่ไหมครับ เช่นอันนี้นะครับ ก็แค่ลากมันลงมา พอลากมันลงมาเสร็จปุ๊บครับ อ่ะ จุดสังเกตนะ ง่ายๆเลย ผมก็พูดกันง่ายๆอย่างนี้แหละ อะไรที่มันมีให้ติ๊กเนี่ยใน 3 แท็บเนี้ย เช่น allow DD DLL นี่เนาะ Common เนี่ยก็ติ๊กติ๊กไปนะครับ allow ให้มันหมดหมดไปแหละเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ input นะครับ input ก็ลองถามผู้ให้บริการดูนะครับว่าต้องใส่อะไรบ้างนะครับ หรือว่าเขามีค่า preset ไว้ให้ไหม ถ้ามีก็ง่ายๆครับ จบเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับของการลง EA นะครับของ MT5 เนาะนะครับ ถ้าเราใส่ setting เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยโยนไฟล์ EA ลงไปแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาคือเวลาเราเซต MT5 เนี่ย ถ้าเราเซตเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีหมวกฟ้าขึ้นตรงนี้ นี่มุมบนขวานี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงหน้ากราฟเนี่ยมันจะมีมุมบนขวาเนี่ยนะครับ เป็นหมวกฟ้าอยู่ ถ้ามันขึ้นหมวกฟ้าก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นหมวกฟ้านะครับ เช่น อันที่ 1 โยนลงมาปุ๊บกดโอเคปั๊บนะครับ แล้วชื่อหรือ EA มันเด้งหายไปเลยนะครับ สันนิษฐานข้อที่1นะครับก็คือ ผู้ให้บริการคนนั้นอาจจะให้ไฟล์มาไม่ครบนะครับ เช่นอาจจะต้องมี library มี include แต่ว่าเราไม่ได้มา หรือ 2 คือเราได้มาแต่เราลืมใส่ หรือ 3 นะครับ ก็คือเราไม่ได้เปิดฟังก์ชันใน Tool Option ตรงเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมทำให้ดู จะมีอยู่ประมาณ 3 กรณีนี้ ถ้าเกิดว่าเราโยน EA ลงไปนะครับ แล้วมันเด้งออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด run เสร็จปุ๊บนะครับ มันขึ้นเช่น invalid account นะครับ หรือติดต่อผู้ให้บริการอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเขาเนี่ย ตั้งค่าขึ้นมาว่าจะให้โชว์ว่าอะไรนะครับเขาอาจจะล็อกด้วย เลขพอร์ตนะครับ เราก็แค่แจ้งเลขพอร์ตให้เขาแค่นั้นเองครับ เราก็สามารถใช้บริการได้ตามปกติ แค่นี้ครับง่ายๆครับ อันนี้คือการติดตั้งแบบ MT5 นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการนี้กันครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้ง EA เสร็จหมดแล้วนะครับ และเราจะใช้งานใช่ไหม ก็เมื่อกี้ที่เราทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือแค่โยนไฟล์ลงมา มีตรงไหนให้ติ๊กก็ติ๊กไป Input ก็เลือกไปก็ว่ากันไปเนาะนะครับ แล้วเราก็กดโอเค พอกดโอเคเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เรานะครับก็จะสังเกตว่าถ้าอันนี้เราอยู่ในหน้า MT5 นะครับ ถ้า MT5 นะครับ เราจะมีตรงนี้นะครับ นี่หมวกสีฟ้าอยู่เห็นไหมหมวกสีฟ้าตรงนี้นะครับใน MT5 แปลว่า EA กำลังทำงานอยู่นะครับ ควบคู่กับอะไรครับ ควบคู่กับปุ่มนี้ Algo Trading ตรงนี้นะครับ Algo Trading นะครับ ถ้าเรากด Algo Trading ตรงนี้สังเกตนะ สีเขียวเป็นตัว Play เนาะนะครับ กด1ที นะครับพอกด1ทีปุ๊บ มันจะกลายเป็น stop แบบนี้เนาะนะครับ สีแดงๆ สีเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าหมวกฟ้าจะหายไป เห็นไหมหมวกฟ้าจะหายไปนะครับ อันเนี้ยคือ EA ไม่ทำงาน โอเคไหมครับ EA ไม่ทำงาน นะครับ ถ้าเราอยากให้มันทำงานทำยังไงนะครับ เราก็กด 1 ทีตรงนี้นะครับ เอา Go Trading สังเกตว่าตรงนี้จะกลายเป็นหมวกสีฟ้าเรียบร้อยแล้วอันนี้คือวิธีการเปิดปิด EA ปกติเลยนะครับ แล้วนะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมเว้นมานิดนึง สมมติว่า EA ของใครนะครับที่มีเมนูแบบนี้อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการถ้าแบบโอ้กราฟมันบังนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะ กดปุ่มนี้เผื่อใครยังไม่เคยใช้นะครับ กด1ทีปุ๊บนะครับ มันก็จะขยับมาอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมียังบังอยู่บ้างนะครับ แล้วแต่คนที่เขาเขียนมานะครับ อะไรประมาณแบบนี้เนาะนะครับ ถ้าเรานะครับอยากจะแก้ Input นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อย่าไปกดตรงนี้นะ ให้มากดมุมนี้นะครับ มุมขวานะ ต้องใช้ดับเบิลคลิกที่มุมขวาอย่างเดียวนะ พอมุมขวาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็นี่ครับ แก้ Input ได้ตามปกตินะครับ พอแก้เสร็จแล้วเรากดโอเคปกติเลยนะครับ มันก็จะเป็นค่าใหม่ที่เราติดตั้งเอาไว้เรียบร้อย อันนี้คือเป็นวิธีการเปิดปิด EA นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับถ้าเกิดใครที่ มีผู้ให้บริการเขาให้ Input มาอยู่แล้วนะครับ วิธีการง่ายๆ เราก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไปเนาะแล้วเราก็กดโหลดนะครับ ที่เมื่อกี้เราโหลดมาใช่ไหมเราไว้ไหนนะ Desktop เนาะนะครับ อันนี้อยู่ใน MT5 นะครับMT5 เขามี preset มาให้นะครับ มีหลายเวอร์ชันด้วยนะครับสมมติเราเริ่มต้นจากอันนี้แล้วกันปึ๊บเรียบร้อยนะครับ พอเราตั้ง preset เสร็จแล้วก็กดโอเค อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของ MT5 นะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็แค่รอตลาดเปิดนะครับ มันก็เริ่มทำงานเก็บกำไรให้เราเลยนะครับเซตเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างวันนี้ที่ผมอัดคลิปตัวอย่างให้เห็นภาพเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ เราก็สามารถติดตั้งได้ตามปกติ เรียบร้อยครับสำหรับการ เปิดปิดแล้วก็แก้ preset นะครับของ MT5 นะครับ